วิดีโอนะ
สวัสดีครับมาแล้วสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่ที่วัดจู จอมเทียนนะครับ เย็นสบายก็ขอบคุณนะครับสำหรับอ่าคำ อ่า <laughs> สำหรับความเป็นห่วงนะครับสำหรับพี่ๆนะครับ ขอบคุณพี่ใหญ่ใจดีนะครับสำหรับทริปนี้นะครับผมขอบคุณ พี่ๆทุกคนขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่น้องเอมาเที่ยวในวันนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันว่าพรุ่งนี้จะไปไหนบ้างเดี๋ยวเจอกันนะครับ ดูทะเลสวยมากยามค่ำคืนเพิ่งมาถึงนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ทะเลแล้วนะครับผมบรรยากาศดีมาก แล้วก็ไม่ร้อนเลยนะครับทะเลลมดีมากนะครับผมขอบคุณนะครับสำหรับความคิดถึงทุกคนนะครับน้องเอคิดถึงทุกคนนะครับเดี๋ยวเจอกันเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปไหน ไปกินอะไร ไปทำอะไรเดี๋ยวรอติดตามดูนะครับว่า Welcome to พัทยานะครับผมบ๊ายบาย
โอ้ย